เอาเป็นไงนะมื้อนี้ไปหาเห็ดมาบ่แต่เช้าจังโกะได้เห็ดหลายอยู่บ่ ใช่ โอ้นี่บ่ปื๊ด ป๊าดมันออกเกินเห็ดน่ะ
เขาได้พูดเราถากูวันี่ก่อนนี่
น นี่ มันคือออกคักแถบ้านเฮา
นอนแล้วสามมือแล้วควบแล้วจ้าเอ๋ ทักสวยนี่แม่
นี่พี่น้องเอ้ย ตะออนซอนแฮงครับอยู่โคกบ้านหนองพลวงเด้อครับเด้อนี่เห็ดปวกครับนี่เห็ดปวกขาวตัวนี้ป๊าด
ย่าทำไมน้ำท่วมเนี่ยย่า
อุ้ยเห็ดปวกแค่น้อยก็มีตัวเนี่ย
น้ำส้มที่ไหน
อู้ถ้าเป็นคนไปไต่ยามมื้อคืนก็สิได้เนาะ
เออตรงนู้นน่ะ
มีคนไปไต่บ่
น้ำท่วมขึ้นท่วมขึ้นจะข้ามหัวไม่ได้
ป๊าดเบิ่งทีละพี่น้อง
กระโดด
เห็ดไข่ก็มีครับเห็ดไข่นาแล เบิ่งทีละโอ้มีแต่ป่นแซ่บแท้เนาะกินฮอดไปเสือเด้อบาดนี้
อะไรนะ
อือ
ตก
อู้เห็ดปวกฟาน
เอาออกมาเชื่อว่า
ขาวๆกำลังงามเลยครับพู้นล่ะ
ขูดขา
ป๊าดคนหลายบ่เมีย
ไปทำไม
ฮะคนหลายคักบ่
มีคนหรอกเขาไต่ยำขึ้นหรอวะ
เขาไต่เมื่อคืนนี่ขนาดหาบ่โดนนี่นี่หาแป๊บเดียวเด้เนาะจักโดนปานใด พอ2 ชั่วโมงบ่ เบิ่งทีล่ะเห็ดไข่ก็บ่เห็ดงามปานใด เอ้า โคกบ้านหนองพลวงเด้อพี่น้องเห็ดออกแล้ว เด้อครับ เห็นบ่นี่ฝีมือของ แม่ครับ ไปกับน้องชาย อันนี้ก็อิหยังล่ะลูก เรียกทำไมไหนมาดูเห็ดดิเห็ดนี่
ดูเห็ดเด้อมาดูเห็ดเด้อเด้อเด้อคนสวยเด้อ
โอ้เบิ่งทีล่ะเห็ดอีหล่ะเห็นไหมเห็นเห็ดไหม เอาไปใส่ล่ะบอกให้เบิ่งเห็ดย่างหนี เอามีแนวเทใส่บ่เทใส่ บ่มีคนแย่งเลยติ
บ่แต่บ่กลัวพ่อ
เออ พ่อจักหมู่นี่
สามหมู่
สามหมู่ มีหอยได้บ่บัดนี้
น้ำกันนี่ล่ะ
เออเอ้ยเบิ่งทีล่ะน้อง บ่เอาโทรศัพท์ไปนำบ่บ่ได้ไปถ่ายคลิปซ้ำ
บ่เลยข้าจะไทยเขาบ่พอจะยากบ่ถึง
<laughs> เอ้ย เบิ่งทีล่ะ เออแต่อ่อนซอน อิหยัง สวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับ ครับ
พ่อเฮ็ดสามหมู่
เบิ่งทีล่ะเบิ่งทีล่ะ
หมู่ละกะตาเฮ้ย
สวัสดีครับ
แม่ น่ะ
คือว่าเอาซึ้งดา
อือ
คนสวย
เอาซึ้งเฮ้ย
อ่อนซอนแฮง
เดี๋ยวคือบอกซึ้งมาหนึ่งใส่ผักใส่เบิดนี่
จ้า สวัสดีครับมาอีกแล้วคนหล่อแม่
เบิ่งทีล่ะ
มาถึงตี
เอ้ ย
ทุบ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 
สี่ มา
มาฮอด
มาถึงตี
ถึงตีสี่
4เหรอ
หมานเลยตอนนี้
นาน
มานมานมาน
มาจากทีมวยด้วย
คือได้วะ
กูโก้ดอกพ่อ
แต่มันไต่ยามมื้อคืนสิได้เนาะ
โก้เข้าไป
ถ้าบ่โก้ไปบ่ได้กิน เขาหามาตั้งวันเนาะ
โอ้โอ้โห
คือสิขาวจุนพูนแต่
ไปยังวะเขาหามายังวะ
ได้ลูก
มันสิออกจากมื้อนี่เฮ็ดอยู่นี่
ออกมือนี้มืออื่น
นี่นะ
เออ
ขุด
3 มื้อ
ด้านตกไปกินนะ
อืม
ไว้ไปยินนั่นมายายคอยหนึ่งปลาลิ้นปลาตะเพียนแม่ไข่สองแม่
เออ
ก็ยังว่าเราต้มในด่างหนึ่งไปกินต้มไปกินดีนะ
แล้วได้ไข่ได้ปลาอยู่เลย ปลาอยู่สานั่นบ่
นี่จะเอาซึ่งมาหนึ่งใส่ผักใส่หลายสันดอก
ไปไล่ประมาณออกจากบ้านมาสั่นนุ่งกัดคอมันมีตัง
ไผ
บอกว่ามี พี่มีมาเรียนน้ำเลี้ยวบ้างเสีย ตื่น
นี่ละ
ไหนพี่มี่เห็ด เห็ดอยู่ไหน
กินไหมลูกกินเห็ดบ่
ว่าจะอายบัดนี้
ไอเห็ดยังไงเฮ้ย
ไหน ใคร นี่ใครเนี่ย
มา เห็ดเด้อ มายุงจะกัดออกมายุงจะกัดออกมาลูกมา
เอาเห็ดไหม เบิ่งเห็ดละ
เนี่ยมามามา
ดอกกำลังงามตัวนี้ นะ อันนี้ดอกใหญ่เนาะ
นี่น้อยก็มา
ชาวบ้านเอิ้นนี่หยังเห็ด
นี่แหละโก้พ่อดอกแรกมันบ่โก้
นี่ เนี่ย
ปวกขาวบ่เอิ้นน่ะ
จะแดงสีเนาะหัวขาว
มันดอกใหญ่แม่นบ่หนังซุมดอกใหญ่ไม่ที่แรก
จะเห็นของบ้านเนี่ยตู้สิบดิบเลยนะบ้าน
เดี๋ยวไป ขาวชมพูเลยติ
ขาวล่างแล้วเนาะขาวเต็มภูมิคนโคกอยู่
ขาวชมพูเลยติเดี๋ยวไป
น้องเรียก
ขาวเต็มภูมิคนโคกอยู่
นี่นะ
แค่มันหาเอาหลังเดียวหลายอยู่ทางง่ายมันเทิง
น้องเรียกไปแล้วน้องเรียกเลยยังไม่ติด
คนหลายบ่คนน่ะ
หลาย
บ่ทำหลายปานใด
ผู้ใดพอแล้วแต่พอติ
เขาขึ้นเปียวทุ่มม้วนเบิดเอาไปเทิงเบิด
พูดไปแล้ว
เขาไปเอามันออกเลย
พออยู่ทางนี้ทางต่ำๆเนาะแต่มันออกทางตก
บอกต่ำเขาบ่หาบอกลงกลางเขาบ่หา
เข้าไปคูณในใจตรงม้วนพุ่นนะ
นั่งอยู่ ไปได้ไหม
มันออกตั้งวันนี้มันตูบเลย
ไหนใครสวัสดีครับพี่ยังสวัสดีจ้าพี่ยัง
นั่นก็
ไหนพี่มีนาอยู่ไหนพี่มีนาอยู่ไหนพี่มีนาอยู่ไหนสวัสดีจ้าพี่มีนายัง สวัสดีพี่มีนาเร็ว
ข้าวลูกขวบใช้เกลือป่ะ
ยังไม่ใส่เกลือเลย นี่ใส่เกลือ
อันนี้หนึ่งอีหยังนี่ หนึ่งยังเนี่ย โอ้หนึ่งปลาเจีย ปลานิ่นครับ
ปลาน้ำบ่อซึ่งมันหนึ่ง
ปลานิ่นครับพี่น้อง
ของใคร
อากาศนี่มื้อเช้า
เขาเราแหลมเก่าแล้ว
หนึ่งปลานิ่นโอ้ย
เราเอามาใหม่เนี่ย
บรรยากาศ เข้าไปตั้งสี่ละ เย็นสำบาย
หายไปแล้วค่ะหนู
ตะเวนกำลังขึ้น
หายไปทุกวันเลย หายทุกวันเหรอ ใช่ เออ ของเราก็ขาดทุกวันเลย แต่รองเท้าขาดทุกวันที่ซื้อมาอีกแล้ว
โค้งโก้
ลูกขาดไป 2 วันแล้วนะ
ใส่หมอ ใส่หมอ
เอาไปดูใครมาแล้วพี่มี่ใครมาไปดูดิ มีตังมาแล้วดูมีตังมาแล้ว
พี่ตังดูโซฟาบา
นั่นไงมีตังมาแล้ว
ได้เอ๊นั่นไงพิมมี่ ไปมันนี้ตักเลยเห็นบ่
สวัสดีจ้า
เอออะไร
ไปบัดดีบัดดีจ้ามีตังก่อน ดีจ้ามีตังก่อนดีจ้าเร็ว
จ้า สวัสดีจ้าสวัสดีครับกันสวัสดีครับกันดิว
สวัสดีจ้าก่อน จ้าก่อน
คุณนะพี่มี่เนี่ย
เอาใครบัดดีก่อน
เอาจ้าสวยจ้าสวยหนึ่งสองสาม
จ้า เร็วๆลุงใบ
จ้ะ
ไปใบหน่อย
ไอ้นี่แบบอาลานเลยเนาะ
ไอ้มีตังอยู่ไหนมีตัง
ถอยถอยถอย
ทำ
เอาฟองน้ำมาล้าง
อะไร
นะ
เนี่ยเปียง
ชีละเอามาให้เอาไหม
เอามาลูกเอามาไปจะได้ล่างให้จะกิน
ใส่ไม่ได้
มีตัง พ่อไปไหนพ่อ
ไม่ใส่ไม่ใส่
เขา
พ่อต้อมอยู่ไหนพ่อต้อม
ไปบ่ไปแล้วมากินดอกแล้วไปว่าจะไปกินน้ำ
นะ พ่อต้อมอยู่ไส พ่อต้อมไปไสปลา
ตาสะอ่อน
อื่นแล้วจะมาบ่อื่นนัดบ่อื่นนะ
แม่แม่
แล้ว
อันยีพิษอย่างนี้
จ้า
ดอกไม้มันสกปรก
เป็นอะไรลูก
มันดำแหม
อ๋อมันน่าสีดำ
สีดำเนี่ย
มันน่าสีดำ
สกปรก
เหมือนมันคือสิดำคักดำแหน่เด้อ
เอามา
มันเป็นจั่งใดมันดำแฮงปานนั้นติ
มันถึงดากมอย่าล่างดากมอเมื่อคืนเนี่ย
แต่ย้อนมันดำค่ะดำเลย ละ พี่มี่ พี่มี่ค่ะ
ไม่น่ากลัวดำเลย
พี่มี่ลืมแล้วเหรอคะ
เอ้า ฟันหัก
ไปฟันหักอ้าวคนรูปหล่อฟันหักแล้ว
ฟันออกตัวน่ะเขียวรุด
ถอนได้สิ
อยู่ที่บ้าน อยู่ที่ราชบุรี
รุด รุดเอง
รุดเองโอ้เก่งไม่ได้ไปถอนยาก
อืม
อันนี้นี่ครับ
อุ้ยเศร้าหน่อย
ระวังนะ
ครับ
แขวนะคอยไม่บอกยกนะ
บ่เกี่ยวยาความกับหักคือกัน
กับพี่ยกวะเด็กกับพี่ยก
อยู่อั่นอยู่ราชบุรีก็ออกคือกันเดะแต่ว่าเห็ดระโงกออกไหม
ไม่อ้าปากเด็กไม่หลอกอ่ะนี่พี่ยก
นี่ลำก็ออก
พี่ยกเอาขนมมาให้
เออเห็ดระโงกออก
แม่
แอบออกอยู่เดี๋ยวนี้
ก่อนสิมาเนี่ยเพิ่นพากันได้อยู่แต่ว่าได้บ่ทันหลาย มันลักออกอยู่
10 โล
ฝนตกแหล้วมันลักออก
ขอดูฟันหน่อย ไอ
อืม แต่ว่าเห็ดอันหมู่นี้แหละสิออกก่อนน่ะ
อะไรอะไร
มันออกก่อนนะ
เห็ดปวกขาว
อะไรเนี่ย
เคิ้น
แอลกอฮอล์มันหมดแล้วให้น้องฉีดเล่น
เห็ดปวกเทิงเขาน่ะมันสิออกพู้นล่ะ
อย่าเลยโอ้เดี๋ยวถ้าเทียมันเหลียมันจะฟ้องเขาตาน้องจะเฮ็ด
ออก มันบ่เหลือมันเบิดแล้ว
มันหมดแล้วยาคอม
เหรอ
ใช่ เด็ก
ไม่ให้
ขูดล่างทางเฮ็ดตัวกัน
เอาเดี๋ยวมาเสียกูผุนไปหันไปเหรียญเดินผุนไปไป
ไปเล่นเหรอ
ไป พูดเหรียญเดินเดินผุนไป
อ๋อ ไปเล่นไหม